สวัสดีครับ พบกับช่องนายเหน่อครับ วันนี้ก็มังกรคอมมานโดลงกินปลาในบ่อครับ แล้วก็กัดลูกหมาเป็นหนึ่งตัว วันนี้ก็อเมริกันบูลลี่ ปะทะมังกรคอมมานโด ฝูงอเมริกันบูลลี่ครับ ก็ทำอะไรคอมมานโดไม่ได้นะครับ เพราะหนังเหนียวมาก แต่ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจขับไล่ไปได้นะครับ คอมมานโดก็ล่าถอยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เด็กๆของเราเป็นไงมั่งดูดิ โอ้โห เป็นแผลเลยครับ แล้วก็ปาก ปากเป็นอะไรไหมอืม ลงมาเลย ไม่เอา วันนี้ก็ตัวเงินตัวทองนะครับ มากินปลาที่บ่อครับ น้องๆก็ช่วยไล่ไป ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดซับให้ด้วยครับ ช่องนายเหน่อครับ